นี่มาออกมานั่ง ข้างนอกค่ะ พอดีบ้านพักคนชราบ้านสลัมคนจนที่ฝรั่งเศสก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะประเทศนี้โอ้โฮโคตรดีเลยอะอียานมันอยู่สลัมอยู่บ้านพักคนชราอยู่บ้านหลวงฟรีๆอยู่บ้านแบบพวกกระจอกงอกง่อยมีสวนด้วยนะมีสวนด้วยนะนี่ๆๆๆๆเดี๋ยวอุ๊บไปนี่ไปอีกโอ้โฮมีบาร์บีคิวให้ด้วยมีบาร์บีคิวให้ด้วยนะคะนี่ไปค่ะสวนยังไปอีกยาว <laughs> โอ้โฮสลัมฝรั่งเศสโคตรดีเลยอะ ใครอยากจะมามีผัวฝรั่งเศสรีบมานะคะใครไม่มีปัญญาอยู่ไอ้ไหลไม่มีปัญญาอยู่อยู่เถียงนาส้วมขี้ยังไม่มีมึงมาหลบหนีเข้าเมืองมาอยู่ฝรั่งเศสอาจจะได้อยู่สลัมฝรั่งเศสแบบกูบ้าง <giggles> เป็นสาวิตรีทำแน่แต่กลายมาเป็นตอนนี้ยกนะคะคือต้องบอกว่าโหระพานี่มาไกลคนอื่นนะคะจันศรียังไปหยุดแค่ขอบเขมร <giggles> จันศรียังจะไปยังสะดุดที่ขอบกางเกงลิงของฮุนเซนอยู่นะคะแต่โหระพานี่มาไกลมากตอนนี้ต้องยกแต่ก่อนนี้โอ้โฮไอ้พวยมันอย่างงู้นไอ้พวยมันอย่างงี้วันนี้มายกเพียงแค่จะเอาชนะนะคะเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่คุณจะวิจารณ์ว่ายกหรือไม่ยกนะคะ มันปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่คุณต้องมองว่าการที่มีคนออกมาบอกว่ามีผู้ใหญ่ระดับสูงเบื้องลึกเบื้องชั้นในวงในขนาดนั้นจำได้ไหมคะนิทัศน์เคยจะโดนขนาดนิทัศน์พูดไม่ชัดเจนขนาดนั้นนิทัศน์ยังเคยจะโดนเลยที่พูดว่าคนวงในออกมาบอกว่า มติอะไรเป็นเอกฉันท์อะไรทั้งหลายมึงรู้ได้ยังไงมึงไปรู้มาจากไหนนะคะคนชายขอบสวัสดีค่ะถ้าคุณรวมพรหรือยังคุณปลายฟ้าปลายดาวสวัสดีนะคะคนลึกลับค่ะสวัสดีค่ะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันยิ่งกว่านิทัศน์ตรงที่ว่าออกมาบอกว่ามีคนวงในในระดับที่เคยเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกามันสูงนะคะคำยกศาลฎีกามาในบรรดาศาลสูงสุดก็ต้องฎีกานี่แหละค่ะนะคะมันเป็นอะไรที่มันดูสูงแล้วมันสร้างความเชื่อมั่นว่าไอ้ที่พูดมาต้องเป็นเรื่องจริงท่านต้องรู้จริงๆแน่นอนถึงมาพูดกับไอ้ขาหมูแต่ทุกคนลืมนึกไปว่าคนระดับสูงระดับนั้นจะมายุ่งอะไรกับไอ้กระจอกไอ้มิจฉาชีพไอ้ชาติชั่วไอ้สารเลวไอ้โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอนอย่างไอ้ขาหมูจริงไหมคะ ไม่ได้มีใครคิดถึงตรงนั้นคนฟังแล้วก็เฮกันไปคุณจีน่าคุณป้าก้านสวัสดีค่ะคนฟังแล้วก็เฮกันไปเฮกันไปโดยเฉพาะการใช้คำว่า ตั้งธงไว้แล้วคุณหนูรักสวัสดีค่ะคำว่าตั้งธงคือคำเดียวกับคำว่าล็อกสเปคนะคะคำที่ใช้กันในหน่วยงานราชการเวลาที่มีความผิดคอร์รัปชันคำว่าล็อกสเปคนี่แหละค่ะสื่อเขาใช้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโหระพาจะมาลอยหน้าลอยตายกก็ไม่ได้มีใครไปเอาเรื่องเอาราวโหระพาหรอกค่ะเพราะว่าความเห็นความอะไรของโหระพามันไม่ได้มีความหมายอะไรกับใครนะคะนะแต่สิ่งที่ออกมาจากปากของคนที่เคยเป็นคนสนิทถึงแม้ตอนนี้ไม่สนิทแล้วก็ไม่ได้มีใครบอกว่าเป็นคนสนิทนะคะเขาก็ใช้คำว่าอดีตแต่เห็นชัดเจนว่าคุณยังเป็น FC แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นอะไรให้เขาแล้วนี่นะคะคุณยังเป็น FC คุณยังเข้าข้างเขาคุณยังพยายามด่าสาวิตรีคุณยังพยายามพูดว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นจากไฟช็อตมันเกิดขึ้นจากอย่างนู้นอย่างนี้คุณดิวสวัสดีค่ะ โหระพาค่ะดิฉันพูดตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรกันนะคะคุณพี่คุณทองสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูด้วยเพราะดิฉัน <coughs> ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดของโหระพาอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องที่โหระพาพูดว่าทำไมไม่คิดว่าที่ไอ้ขาหมูมันลบคลิปไปเนี่ยมันคือความรับผิดชอบต่อสังคมของไอ้ขาหมูโหระพาเอาจากไหนมาพูดคะ โหระพาก็พูดเองว่าไอ้ขาหมูเนี่ยมันชอบทำคอนเทนต์ มันลบคลิปไปฉันพูดเรื่องนี้แล้วคลิปที่ฉันเอาออกมาทำนี่นะคะละเมิดอำนาจศาลชัดเจนถ้ามันมีความรับผิดชอบเห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วลบตั้งแต่ตอนนั้นนึกรู้ได้ว่าสิ่งที่ฉันพูดมันจริงนี่ต้องรอนะคะรอให้เขาไปยื่นไปร้องไปอะไรแล้วก็ค่อยลบเขาเรียกว่าความรับผิดชอบหรือหางจุกตูด ยิ่งมาลบนี่นะคะ คือคุณลบไปแต่สิ่งที่คุณออกมาพูดก็คือศาลอย่างงี่เง่านะศาลอย่าไปเต้นตามไอ้หัวโล้นนะศาลอย่างงู้นอย่างนี้นะคุณพี่อรดาสวัสดีค่ะ ผมแค่เล่านิทานนะศาลต้องแยกแยะให้ออกนะ อันนี้มันแปลว่ามันรับผิดชอบต่อสังคมเหรอคะรู้ว่าผิดเลยรับผิดชอบเหรอคะมันยังนั่งบอกศาลอยู่เลยว่ากูแค่เล่านิทาน ศาลอย่าปัญญาอ่อนนะอันนี้คือความรับผิดชอบเหรอคะโหระพา คุณแก่ขนาดนี้แล้วนะคะอ่อนกว่าฉันก็แค่ปี2ปีนะ การศึกษาก็สูงนะคุณมีสติมีอะไรทุกอย่างคุณเป็นแม่โหของทุกคนวันนี้เพียงแค่ เกลียดสาวิตรีเกลียดทนายสมเกียรติเกลียดอียานเอาความเกลียดเอาอคติที่ไม่ชอบมาสนับสนุนคนเหี้ยอย่างเนี้ย คุณไม่รู้สึกอะไรเหรอคะไม่ละอายเลยเหรอคะ รู้ไหมว่าผักโหระพาเนี่ย ถ้าตามชื่อภาษาอังกฤษมันคือเหมือนกะเพราที่ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นกะเพราแต่เป็นอะไรที่คลาสกว่ากะเพรานะคะเขาจะเรียกกันอย่างนั้นตามศัพท์วิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ถ้าคนต่างชาติได้กินแกงอะไรที่ใส่โหระพาก็จะบอกว่าอันนี้มันเลิศมากไอ้ผักอันนี้นะคะมันเลิศมากแล้วผักเนี้ย ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเรียกว่าบาซิลิกไทยคือมีคนไทยกินอันนี้เยอะมากนะคะ คุณเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นแม่โหของทุกคนคุณไม่น่าจะใช้แค่อคติความเกลียดแล้วก็ เอามาทำให้ตรรกะของตัวคุณเองดูปัญญาอ่อน ดูปัญญาอ่อนไปเลยค่ะคุณเหน่งนะคะคุณวินยูค่ะสวัสดีค่ะดิฉันไม่ค่อยได้อ่านใคร <coughs> ใช่
เยาวชนเพื่อนรักของฉันนะพวกคุณต้องฟังให้ออกนะคะว่าศาลเขาหมายความว่ายังไง ความหมายพวกมึงไม่มีความรู้กันมึงเข้าไปฟังในศาลมึงจะฟังศาลไม่รู้เรื่องนะกูผู้จบม.6 กกตุมวิทยาสารแนกกตุมวิทยาสารแนมหาลัยกกกคอกขุนพล ผู้รู้ทั่วจักรวาล กูจบม.6 กูคืออัยการในคดีลูกกูสวัสดีค่ะพี่อ้อกูจบม.6 คือครูกูตัวแทนของศาลกูจบม.6 คือครูตัวแทนของทนายมีกูเท่าคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ความหมายของคำพูดของศาลทุกคำพูดคำพูดบางคำมันเป็นคำพูดของทางกฎหมายพวกคุณไปนั่งฟังไม่ใช่ว่าพวกคุณจะรู้เรื่องนะไม่มีใครรู้เรื่องเลยกูจะบอกอะไรให้คนที่ฟังคำพิพากษาต่อให้มีสัก10หน้า100หน้าพันหน้ากูขออนุญาตขอบอกกันนะคะทุกคน อะไรรู้ป่ะ เขาอยากรู้กันว่ายกหรือลงแค่นั้นค่ะอีเวนขออนุญาตนะคะเขาไม่ได้อยากรู้ว่าโน่นนี่นี่นั่นหาชาวบ้านทั่วไปมีแต่สายเสือกแบบกูแบบชาละวันหรือแบบใครต่อใครเนี่ยที่จะอ่าน detail ทั้งหมด ที่เก็บรายละเอียดชาวบ้านล้านถิ่นนะคะหรือคนที่ไปฟังหรือใครก็ตามที่สนใจคดีนี้นะคะที่เขาไม่อยากกันมาจกลึกทุกตัวอักษรเขาไม่ได้อยากรู้หรอกค่ะคุณไม่ต้องจบม.6 กกตูมและดูยิ่งใหญ่มหาศาลพวกคุณจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าถ้อยคำต่างๆเป็นคำภาษากฎหมายนักกฎหมายบางคนยังไม่รู้เรื่องเลยแต่กูซึ่งจบม.6 กกตูมมหาวิทยาลัย รู้เรื่องอยู่คนเดียว คือรู้เรื่องกูคนเดียวเพราะกูเป็นผู้สูญเสียไงความเป็นผู้สูญเสียของกูเนี่ยมันทำให้กูอย่างรู้ทุกเหตุการณ์กูจะรู้หมดว่าศาลเขาคิดยังไงเขาพูดยังไงพอกูจะรู้หมดว่าความสูญเสียของกูนี่โลกมันจะไปถึงไหนคดีมันจะออกมายังไงกูจะรู้หมดว่าเรื่องราวทั้งหมดไงแต่เวลาตอนลูกกูตายกูไม่ขึ้นไปดูค่ะเวลาพาลูกไปพิสูจน์ไปผ่าศพกูไม่ไปดูค่ะเพราะว่าเขามันสูงหนึ่งแต่กูแอบไปดึกๆกับผัวค่ะนะคะเขามันสูงกูไม่ไปกูขออนุญาตเป็นลมล้มแปะแล้วก็รอรับเงินบริจาคที่บ้านนะคะตอนไปผ่าศพลูกกูไม่ขอไปแต่กูไปเอาคำพูดที่ไหนมารู้ว่าลูกกูโดนนิ้วแยงถูกไหมทุกคน แล้วเสร็จแล้วพอมาวันนี้ปั๊บพวกคุณจะไปศาลคุณจำได้ไหมไอ้หมูที่คุณไปศาลกันหลายๆคนที่ถูกศาลไล่ตะเพิดว่าสั้น ไอ้หมูบอกกูที่คุณไปศาลกันหลายๆคนที่ถูกศาลไล่ตะเพิดว่าสั้น ไอ้หมูบอกกูจำไม่ได้หรอกแต่กูรู้แต่ว่ากูไปให้กำลังใจการให้กำลังใจเหมือนกันค่ะทุกคนการไปให้กำลังใจเยอะเนี่ยมันไม่มีความหมายว่าคุณจะชนะหรือแพ้นะคะไม่ใช่ค่ะการไปกันหลายๆคนเขาเรียกไปให้กำลังใจไปให้ความรู้สึกให้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้เขาไม่มาคิดหรอกค่ะว่ามันต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเขาทุกอย่างแต่ความรู้สึกที่เขาจริงใจไงแล้วตัวเองมีใครไปมั่งอ๋อลืมไปมีดอกไม้จากกูหนึ่งช่อด้วย กูได้จ่ายค่าดอกไม้ไปหนึ่งช่อด้วย ก็กูสงสารกูเห็นฝั่งโน้นเขาดอกไม้โคมๆทางนี้ไม่มีหาอะไรเลยแต่หลังจากมั่นดอกไม้นั้นปรากฏว่าเป็นเงินดีกว่าไปซะงั้นจริงไหมทุกคน ก็คือใครไปให้กำลังใจเยอะพวกมากไม่ใช่ว่าดีเพราะว่าทำไมพวกกูไม่มีพวกไม่มีใครคบทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเลยอุตส่าห์นับเมื่อวานนับได้ยายถอนนับได้แจ๊ดนับได้พ่อแบมลืมนับแล้วนับได้ตะมอกโน่นนี่นี่นั่นนับได้รู้สึกจะ5 นิ้วไม่รู้จะพอไม่พอช่างว่าถ้าใครจะไปบอกนะถ้าพี่จะไปบอกนะเดี๋ยวหนูจะสามารถพาพี่ขึ้นไปได้ใช้สิทธิ์ได้ว่ะซันตัวเองยังใฝ่หากำลังใจโดยเชื้อเชิญ FC ให้ไปเลย ในขณะอีกฝ่ายไม่เห็นเคยจะออกมาพูดเลยว่าไปกันเยอะๆนะครับแสดงถึงกำลังใจที่ผมมีไม่มีใครพูดฉันยังไม่เห็นยายแตนหรือตะพลพูดเลยสักนิดเลยเขาไปกันเอง เขาไปด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ส่งให้ด้วยใจมันเป็นพลังใจของเขามันไม่ใช่พลังรักแบบของคุณพลังรักของคุณไปกันสิคะไปกันเยอะๆอ่ะเพราะว่ามีท่านคุณแม่ท่านหนึ่งจะให้แจกกินฟรีโน่นนี่นี่นั่นใช่ไหมถ้าพลังรักของคุณแน่นก็จริงไปเถอะค่ะไม่มีใครขอห้ามหรอกค่ะบินไปจากฝรั่งเศสยังได้เลยค่ะถูกไหมแต่พอของคนอื่นอะไรก็ไม่ดีไปหมด ให้รู้ว่าเขามาทำร้ายครอบครัวอีฉันเขาไปทำร้ายอะไรกูเห็นชัยพลกับสมพรหนุ่มนู่นนู่นไปเยี่ยมลูกนู่นลูกเนียนหมาอะไรไปดูลูกอยู่นู่น นู่นเสร็จจากศาลก็ดีน้องบูมเสร็จแล้วก็ไปกันต่อนู่นถูกไหมอันนี้มาอะไรมาเว่นเวอหาอะไรมาประดิษฐ์ถ้อยคำพูดสวยๆเพื่ออะไรไม่ทราบคะมันได้อะไรขึ้นมาเหรอชั่วโมงนี้มันโหยหาเหรอคะแต่ก่อนเคยน้อยใจเสียใจว่าใครไม่รักอ้าวไหนว่าหญิงเก่งหญิงเก่งหญิงทรหดอยู่ได้คนเดียวไงเปาจริงๆสารภาพแล้ว <laughs> อุ๊ย พี่อ่านผิดว่าเพิ่งเจอคนแบบนี้พี่โหแอดโหโคตรสตอยกให้เขาค่ะยกให้เขาเขาคือหนึ่งในตำนานค่ะในตำนานที่ว่าพูดอะไรคือกูจำอะไรไม่ได้แต่กูต้องเก่งอยู่คนเดียวคือนางหลงลืมไปไงว่าการเสียลูกของนางนี่นางจะได้มาซึ่งความฉลาดเฉลียวซึ่งยืนหนึ่งซึ่งเก่งทุกอย่างนางลืมไปแล้วละมั้ง โดนแน่ไรนี้ไอ้ยักษ์กลัวตายเลยอีใหม่เอ้ย กลัวก็ไม่มานั่งอย่างนี้เราอีใหม่ เวลาแกตัดนะแกต้องตัดสวยๆนะฉันน่ะไม่ฟ้องไม่